ครับ
อันนี้ถ้าจะเจาะลึกถึงเรื่องประเด็นเรื่องแผลเป็น
ครับ
คิดว่าไงคนไข้ถามทุกคนเลยเดินมาแบบ concern หลักเนาะอยากตึงแต่ว่าก็เป็นห่วงเรื่องแผลเนาะ
ครับ ครับ
ปกติคุยกับคนไข้ยังไงครับอาจารย์เจ
ก็เรื่องแผลเป็นอ่ะเป็นเรื่องหลักๆเลยที่คนไข้ concern มาก
ธรรมดามาก
ในการผ่าตัดดึงหน้านะครับเพราะว่า เนี่ยต้องบางคนรวบผมด้วย
อ่า
มันมีประเด็นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเรื่องของการวางแนวแผลเป็นเลย
อ่า
สำคัญมากถ้าเรารู้จักเขาเรียกว่า Langer's line หรือว่าจะเป็นตัวลักษณะของตัวรอยย่น
รอยย่นของผิวหนัง
ที่มันอยู่ในตามธรรมชาติที่มันซ่อนของผิวหนังอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่สังเกตครับว่าหน้าหูเราอะอายุเยอะมันจะมีรอยอยู่แล้ว
มีเส้น
มันจะมีเส้นนะเดี๋ยวจะมี insert รูปให้ดูว่ามีเส้นที่เราสามารถลงแผลตามเส้นนี้ได้อยู่แล้วนะครับตามเส้นนี้ได้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ก็มันก็ทำให้ซ่อนก็คือเทคนิคการวางแผล อันดับที่2คือเรื่องของการ <coughs> เทคนิคผ่าตัดที่เราบอกว่า smash การดึงชั้น smash มันจะช่วยลดแรงตึงนะครับ
ที่ชั้นตื้น
ถูกต้อง
อ่า
มันก็จะลดโอกาสการแยกหรือการดึงกลับของตัวแผลทำให้ลดโอกาสเกิด widening scar นั่นเอง
แผลเป็นที่กว้างขึ้นแผลเป็นที่ดูไม่ค่อยสวยนะ